โอเค เรียบร้อย เรียบร้อยเลย วิธีการเปลี่ยนยางตันของสกูตเตอร์ไฟฟ้าขนาด แปด นิ้วนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ โทนี่จากช่อง Tony Bike นะครับ เดี๋ยววันนี้จะพาไปเปลี่ยนยางตันกันนะครับ ยางตันรถสกูตเตอร์ไฟฟ้านะครับ ไปชมกันเลยครับ นะครับ ยางตันที่ว่านี้จะหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวเราจะเอาออกก่อนนะ เอาของเดิมออกก่อนนะครับ ปาก ปากไตเบอร์สิบห้านะครับ ออกกันเลย อึ๊บ อ่า แล้วก็ตัวหางปลานะครับ ตรงนี้ออกเลย หางปลานะครับ เลยนะครับ ปึ๊บ เราก็ถอดสายพานตรงนี้ ตรงนี้มันจะมีน็อตอยู่ หาตรงนี้ออกก่อน อ๋อ ไม่ออกอีก อ่ะ โอเค ออกแล้ว อ่ะ ทีนี้ตอนออกมานะครับ มันจะมีแหวนรองอย่างนี้นะครับ ด้านนี้ แล้วก็ด้าน ด้านเบรกนะ แล้วก็แหวนรองด้านนี้นะครับ ก็ดูดีๆนะ แยกกันไว้สองข้างนะ ถอดออกมาแล้วแยกไว้สองข้างนะ แล้วก็เอาแกนออกมานะ ทีนี้แล้วเราก็จะต้อง ถ้าจะเอาให้เร็วเราจะต้องตอกตัวจานเบรกออกนะ เราก็เอาเท้าช่วยนิดนึง เท้าช่วยนิดนึง เหยียบไว้ แล้วก็ตอกออก ตอกซ้ายนะ ตอกซ้ายออก เอาหกเหลี่ยมขันน็อตออกมาเลยนะครับ อ่า แล้วในนี้ก็จะมีตัวแกนอีกอันหนึ่งอันนะ ตอนใส่อย่าลืมใส่นะ เนี่ย ลืมใส่ไม่ได้นะ ดูดิ ดูเขาใส่มาดิ หรือว่ามันใส่น็อตไม่ครบ มันเลยปิ้นออกมา อ่ะ ทีนี้ไอ้ตัวนี้ก็จะหมดปัญหาแล้ว ก็คือใส่ยางตันไปเลยนะครับ อ่า วิธีใส่ยางตันก็คือ ใส่เข้าไปเลย นี่ยางตัน นี่นะ วางไปเลยนะ วางไปเลย แล้วก็ตัวนี้ก็ไว้ให้มันจุกลม ตรงนี้จะมีรูจุกลมเห็นไหม ตรงนี้จะมีรูเว้าเนี่ย เว้านี่กับเว้าเนี่ย ก็ให้มันเว้าทางเดียวกัน แล้วก็วางไปเลย เว้าด้านไหน อ่า ตัวนี้อย่าลืมใส่นะ วางไปด้วย แล้วก็เว้าด้านไหน เว้าด้านเดียวกันไป อ่า แล้วก็ใส่ไปเลย ใส่น็อต แล้วก็ยิงไป อ่า กดช่วยกดหน่อย อืม อ่าโอเค นี่นะก็เข้าไปละ เทคนิคอย่างหนึ่งก็คือเราหาอะไรแหลมๆยัดเข้าไปด้วย ไอ้แหวนตัวข้างในเนี่ย เราต้องหาอะไรเนี่ยเอออย่างนี้ไว้ก่อนนะเสียบงี้ไว้ก่อน อืม เสียบงี้ก่อนถ้าไม่เสียบบางทีข้างในมันอยู่ท่าเนี้ยเนี่ยไปงัดอยู่เงี้ยเอียงอ่ะ เอียงอยู่นี่มั่งเอียงอยู่นี่มั่ง พอใส่แน่นแล้วปุ๊บเอียงอยู่ก็ใส่แกนไม่ได้อีก อ่ะเราก็ใส่ น็อตหกเหลี่ยมไปใหม่เลย อืมใส่ให้ครบสี่ตัวนะ ค่อยๆใส่ไปทีน้อย อืม อืม ยิงอย่างนี้นะครับค่อยๆยิง ซ้ายขวาไปเรื่อยๆ โอเคแน่นแล้ว <coughs> อ่าโอเคทีนี้เรา เผื่อไว้แล้วยัดไปแล้วมันก็จะอ่ามันสามารถจะยัดแกนไปได้นะ โอเคทีนี้เราก็ใส่ ตัวจานเบรก อืม เพราะถอดมาเพื่อว่าจะได้ยิงได้ง่ายๆไม่เสียเวลา ต้องเอาหกเหลี่ยมมานั่งขัน โอเคใช้เท้าช่วยจับหน่อย อ่ะ โอเคแล้วก็ เรียบร้อยละเห็นไหมใส่ยางตันยากไหม ไม่ยากนะถ้าเครื่องมือพร้อม อ่ะทีนี้ ตัวนี้แยกไว้นะขวาซ้ายนะเพราะว่าขวาซ้าย มันจะนิดนึงนะมันจะ เหมือนจะเท่าแต่ไม่เท่านะ ต้องระวังนะตัวนี้นี่อยู่ด้านขวา ขวาขวามือเรานะ ก็คือด้านที่มันเป็นสายพานอะด้านขวา อ่า เพราะฉะนั้นตอนออกมาต้องระวัง ดูให้ดีต้องใส่ด้วยนะไม่ใส่ไม่ได้ด้วยนะ อ่าแล้วก็ใส่เข้าไปอย่างนี้ อ่า แล้วเราก็ ใส่ไปเลยอย่างนี้ อ่าใส่ไปแล้วเราก็คล้องนะ เราคล้องอันนี้ไว้ คล้องสายพานไว้ ใส่ ตัวหางปลา ให้เรียบร้อย น็อต ไว้ ยิงให้เรียบร้อยใส่ประคองไว้ก่อน ด้านนี้ตรงนี้ อ่ายิงยังไม่ต้องแน่นมาก เราก็ใส่ตัวนี้ อ่า ใส่หางปลาให้เรียบร้อย ใส่ไปเรียบร้อย ยิง ยิงให้เรียบร้อย ใส่ประคองไว้ก่อน แล้วก็ร้อยสาย ใส่ อ่าตัวนี้ แล้วเราก็เอาน็อตออกมา ร้อยสายเบรก ให้อยู่ข้างในนี้ อ่า ปึ๊บ แล้วก็ อย่างนี้ ร้อยไปก่อนนะ ทีนี้ เราก็มาตั้ง ตั้งความตึงของ สายพานละ ทีนี้ลองหมุนดู เช็คว่า สายพานมันอยู่ เรียบร้อยดีไหมอ่า เสร็จแล้ว เราก็กดสายพานดู มันยังไม่ตึงเท่าไหร่นะเราก็กดให้ตึงนิดนึง อ่า ให้มันตึงนิดนึง ตึงนี่คือแบบกดลงนิดหนึ่งนี้ได้อ่า อ่าซ้ายขวาแล้วเราลองหมุนดู หมุนดู ว่าสายพานไม่หลุดออกมาก็แสดงว่ามัน ตั้งได้ที่แล้วฮะมันจะตรงฉากอย่างนี้ ถ้าล้อเอียงอย่างนี้หรืออย่างนี้ไม่ได้นะ ถ้าเอียงอย่างนี้ ถ้าเอียงอย่างนี้นะสายพานก็จะตกออก ถ้าเอียงอย่างนี้สายพานก็จะชิดตรงนี้มากเกินไป นะเพราะฉะนั้นมองก็คือตรงนี้ต้องเหลือสักนิดนึงก็ดี เหลือสักสองมิลนะ อ่าให้เหลือสองมิล และตรงนี้ต้องไม่ตกออกจากขอบ สายพานต้องไม่ตกออกจากขอบ นะ มันก็แล้วก็ความตึงก็ใช้ได้ตึงก็คือกด ลงนิดนึงเนี่ย กดสายพานลงนิดนึงได้เช็คอย่างเงี้ย อ่าแล้วเราหมุนดู อ่าหมุนงี้ อ่าพอได้แล้วปุ๊บเราก็ขันแน่น ขันแน่นทั้งสองข้าง เสร็จแล้วเราก็มาตั้งเบรกกัน นี่ตรงนี้น็อตตรงนี้นะตั้งเบรกนะ ทุกครั้งนะ อ่า อย่าลืมขันที่ยึด จานเบรกให้แน่นก่อนนะ นี่ต้องอย่าลืมเด็ดขาดตรงนี้ส่วนใหญ่จะลืมนะเนี่ย โอเค แล้วก็ ขันมือให้แน่นอีกหน่อยหนึ่ง จริงๆก็แน่นแล้วแหละ โอเคแน่นแล้ว อ่ะเสร็จแล้วเราก็ ดึงเบรกอย่างนี้ อ่าดึงงี้นะ ดึงให้ชิดเลยแล้วเราก็ยิง อ่า ตรงนี้เป็นปากตายเบอร์สิบแล้วเราลองเบรกดู โอเคอยู่แล้ว โอเค เรียบร้อย เรียบร้อยเลยวิธีการเปลี่ยนยางตันของสกูตเตอร์ไฟฟ้าขนาด แปด นิ้วนะครับก็เรียบร้อยนะครับถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ